เนี่ยคุณแม่ก็นอนมาประมาณ 4-5 ปีได้ละ ทุกอย่างเนี่ยก็ยังไม่มีปัญหาเลยแม้กระทั่งไอตัวแบตเตอรี่ที่มันจะขึ้นลงหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะผมวิสูตรนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านทองนะครับคุณแม่เนี่ยเขาเริ่มมีอายุละพอเริ่มมีอายุเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยทั้งคืนทีนี้เวลาจะลุกขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องเท้าแขนแล้วเขาก็ปวด เราก็เริ่มจะมองหาเตียงไฟฟ้าเราไปดูหลายยี่ห้อเข้าราคาก็มีตั้งแต่แสนถึง200,000กว่าเราก็โอ้โหทำไมราคาเตียงไฟฟ้าเนี่ยมันดุขนาดนี้หาไปเรื่อยๆจนมา search เน็ตมาเจอ TOPLATEX นี่แหละครับก็เลยลองเข้าไปดูสินค้าเขาที่โรงงานเขาเราก็ไปลองศึกษานอนดูแล้วก็ดูอุปกรณ์ของเขาทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ มันสมกับราคาทั้งคุณภาพทั้งราคาที่ดูแบบเราจับต้องถึงไม่ต้องถึงขนาดแบบแพงจนโอเวอร์ขนาดนั้นวัสดุทุกอย่างเนี่ยเขาก็จัดอยู่ในค่อนข้างดีพอญาติพี่น้องเขาเริ่มมาเที่ยวบ้านเขาก็เห็นว่าแม่นอนเตียงอะไรดูสบายดีเขาก็เลยอยากได้บ้างเราก็เลยแนะนำให้เขาไปดูตอนนี้ก็ญาติพี่น้องผมเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 6-7 คนที่ไปซื้อของท็อปเขาเนี่ยแหละทุกคนก็แบบชอบกันหมดติดใจกันหมดทุกคนเขาก็ว่านอนสบายจากที่เขาเคยนอนที่นอนอย่างอื่นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าอันเนี้ยนอนดีนอนสบายดีสะดวกทุกอย่างดีหมด